นะคะเปิดโปงไปเลยค่ะเขาฟ้องอ้อกลับอ้อก็มีหลักฐานอยู่แล้ว อ้อไม่ได้ว่าแต่ละวันนั่งด่าด่าด่าแล้วอ้อไม่มีหลักฐาน ใครที่เพิ่งมาติดตามแล้วคุณไม่ได้เคยติดตามแต่แรก อย่ามาตำหนิคนที่เขาทำ ดีกว่า อ้อพูดเสมอว่าที่มันยืดเยื้อเพราะอะไร มันยืดเยื้อเพราะหนึ่งตั้งแต่ตอนเราเปิดโปงเรื่องนี้ไม่มีหน่วยงานไหนเด้งมารับช่วยเลย เข้าใจไหมคะไม่มีหน่วยงานไหนเด้งมารับช่วยเลยพม.ก็บอกว่า ไปดูแล้วไม่มีอะไรสำนักพุทธก็บอกว่าไม่มีอำนาจ ไม่ทำอะไรเงียบกริบ จนมันเกิดเรื่องครั้งที่สองแล้วมีมูลนิธิกองทัพธรรมเข้ามา support เข้ามาช่วยเรื่องนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องกราบขอบพระคุณทนายอนันต์ชัยพี่เปียกนะคะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ ให้เกียรติน้องๆทุกคนในการทำงานให้เกียรติอ้อให้เกียรติอี้ ทุกอย่าง อ้อเองมีข้อมูลแต่อ้อไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายในพระไตรปิฎก ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายอะไรมาก เท่ากับทนายความ อ้อนำข้อมูลไปให้ทนายเปียก ทนายเปียกมีทนายมูลนิธิกองทัพธรรมแบบเยอะมากทุกวันนี้กองทัพธรรมทำงานหนักนะคะเอกสารต่างๆทนาย เธอเข้าใจคำว่า เรากำลังรวมหัวกันเพื่อนำข้อมูลด้านกฎหมายใส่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 ลงไปแยกเป็นข้อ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 มูลนิธิกองทัพธรรมทำแบบนั้นค่ะไม่ได้แบบว่าโอ้โหพี่เปียกบอกว่าพี่เปียกทำคนเดียวไม่ได้อ้อพี่เปียกต้องมีลูกทีมก็คือ มูลนิธิกองทัพธรรมทั้งหมดมีทนายไม่รู้กี่คนนะมาช่วยกันเกี่ยวกับคดีนี้แค่เขาไม่ได้เปิดตัวแค่เขาไม่ได้บอกว่าเขาทำอะไรอยู่นะแต่เขาทำงานทุกวันคุณเชื่อไหมเขาต้องมาถอดอีบทความที่พวกมันแอบอ้างเกี่ยวกับพระศาสนาเนี่ยเขาต้องมาถอดเอากลับมาเทียบกับพระไตรปิฎกเลยนะ แบบนั้นเลยนะคะ เราทำงานกันทุกวันค่ะ อยากให้รอนิดนึงเรื่องตอนนี้อยู่ในกองปราบหมดแล้ว นะคะ 80-90% จะ 100% แล้ว คุณยังมาบอกว่าเราไม่ทำอะไรเราไม่ทำอะไรไม่ใช่ มันยืดเยื้อมันไม่ได้อยู่ที่เราค่ะเราเริ่ม ขบวนการนี้เราเริ่มตัดตอนขบวนการนี้คือ13พฤษภาคมที่ผ่านมาที่เราไปยื่น เอกสารหลักฐานทุกอย่างตอนนี้พยานสอบปากคำใกล้หมดแล้วเหลืออ้อคนเดียวค่ะอีกปากสุดท้าย เข้าใจคนดูค่ะว่าอยากปิดจบ แต่คุณต้องเห็นใจคนที่เขาทำงานด้วย เราไม่ได้ว่ายื่นเสร็จแล้วจบนะกองปราบเขาก็ต้องมาขอความร่วมมือจากเราเขาไม่ได้รู้นี่พระไตรปิฎกโอ้วรรคนั้นวรรคนี้หน้าไหนเล่มไหนไม่รู้ค่ะทางมูลที่กองทัพธรรมต้องเป็นคนแยกให้เลยค่ะ คุณคิดว่าหลักฐานนี้มันมีแค่เอกสารแค่ไม่กี่หน้าหรอเป็นลังๆนะคะ เป็นลังๆค่ะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวของพม.เนี่ยวันที่17นี้นะคะส่วนของเราเนี่ยประมาณสิ้นเดือนที่เห็นที่เปียกบอกก็ต้องรอติดตาม อ้อถึงบอกว่าคลิปใช่ค่ะคลิปเพียบแต่การขึ้นศาลเนี่ยคุณก็ต้องถอดบทความพวกนั้นนะมันไม่ใช่ว่าเอาคลิปขึ้นไปแล้วให้ศาลดูแล้วจบเขาพูดอะไรมาต้องถอดเป็นคำเลยอะค่ะ อ้อถึงบอกว่าการขึ้นศาลการฟ้องร้องกันมันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณรู้ไหมว่าต้องถอดเหมือนอ้อไปฟ้องคนอื่นเนี่ยอ้อก็ต้องถอดคลิปที่เขาด่าอ้อเนี่ยทุกคำพูด ว่าคำพูดนี้ คำพูดไหนที่มันโยงเข้าไปถึงกฎหมายที่มันมีความผิดวินาทีที่เท่าไหร่มันไม่ได้ง่ายว่าเอาคลิปไปให้ศาลดูศาลตัดสินไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ เรื่องศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก อ้อทำคนเดียวไม่ได้ หนูเรียนมหาลัยส่งเสริมต้องมีการอ้างเลขโอ้ใช่ค่ะต้องมีการอ้างเลขอ้างหน้าอ้างแบบคือยากมาก เราต้องให้กำลังใจค่ะ ไม่ใช่มาตำหนิกัน เนาะ ใช่ค่ะคลิปของแก๊งเชื่อมจิตเป็นหลักฐานแต่เราก็ต้องมาถอดโอ้โหมันไม่ได้แบบว่าเอาคลิปให้ศาลดูแล้วจบนะมันไม่ใช่นะทุกคนทุกคนต้องใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็โดนคดีความของพวกเราก็เหมือนกันแหละ ให้เขาฟ้องเรามาเถอะค่ะ สังเกตอะไรกันไหมครับสังเกตอะไรคะ วันนี้ไม่ได้ซักผ้าค่ะมาดึก ก็ มีให้ถอดอีกเยอะซึ่ง คุยกับพี่เปียกทุกวันนะคะ ซึ่งเราทำงานกันเป็นทีมนะคะ ทีมกองทัพธรรมคือของแท้บอกเลยว่าของแท้มากๆแต่ชัยชนะครั้งนี้จะเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนนะคะที่นับถือศาสนาพุทธไม่ใช่ของอ้อไม่ใช่ของพี่เปียกไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง อ้อทำเพื่อส่วนรวมนะคะ อ้อถึงเอาตัวเองออกมาบังสู้กับพวกมัน มันแจ้งมาก็แจ้งมาค่ะแจ้งคดีมาก็แจ้งมาเราก็สู้ไปแค่นั้นเองไม่มีปัญหา อันนั้นเป็นข่าวปลอมค่ะคุณพี่ขา เขาไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ คือเหมือนที่อาจารย์จตุรงค์บอกว่า ควรเปลี่ยน นักกฎหมายดีกว่า ความผิดคุณแม่จะได้น้อยลงแต่ก็ไม่น่าทันแล้วแหละ ทนายเปียกบอกว่ารอพรุ่งนี้ใช่ไหมว่าใครเป็นเจ้าลัทธิเชื่อมจิตจริงๆ
เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ เชื่อไหมว่าเราไม่รู้ อันนี้เคสอะไรอ่ะ ที่ไหนอะหวาน คือ อีซอตอนนี้ขยี้หนักมากครับเรื่องแหม่มโพธิ์ดำอ่ะซอได้ข้อมูลมาจากใครอ่ะ ซอนี่หลายนะ ซอได้ข้อมูลมาจากใครวะ ไม่รู้เลยจริงๆนะ ใครอะแหม่มโพธิ์ดำตัวปลอมอะที่ทำช่องออกมาป่วนทุกคน ใครอ่ะ ใครให้ข้อมูลซอว่าร้ายกาจมากเลยนะเนี่ย แสบนะ ซอปิวอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ที่ซอเปิดนะคะไม่ใช่เรื่องว่าใครเป็นเจ้าลัทธิ ใครนะ ที่ส่งข้อมูลให้ซออ่ะ ลูกใครหรอไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่แอดมินสาวนะ เอ้าทำไมรู้ล่ะนะ เพราะซอยังไม่ได้บินนี่อ๋อคนนี้ไม่ใช่ คนนี้เป็นแอดมินที่เป็นคนสร้างช่องอวตาร ขึ้นมาเป็น10-20 ช่องโดยใช้รูปแหม่มโพธิ์ดำแหม่มโพธิ์ดำเคยออกมาพูดเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขาจะใช้รูปแหม่มโพธิ์ดำแล้วก็ไปโจมตีคนที่เห็นต่าง ว่าน้องว่านิรมิต แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีเพจมีช่องอีซอเกิดมาเยอะมากก็คือคนกลุ่มพวกนี้แหละค่ะ